ความจริงของโลกใบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างบนโลกต้องใช้เงิน ต่อให้ขี้เกียจขี้คร้านขนาดใด ก็ต้องลุกขึ้นมาหาเงินใช้อยู่ดี เพราะฉะนั้นมีงานทำเบื่อดีกว่าเบื่อเพราะบ่มีงานทำ เบื่อขนาดใดก็ต้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หาเงินหาทองไปละใช้ชีวิตนะครับผม งานก็ยังหายากเด้อซุมื้อนี้ ผู้ใดมีงานก็กอดงานไว้แน่นๆนะครับเด้อ ถ้ามีเงินก็เก็บเงินไว้แหน่ อย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายหลาย ให้คิดตอนหาว่ามันยากส่ำใด ไอ้ตอนใช้มันง่ายๆหนึ่งดอกครับผม บ่เห็นบ่พี่น้อง คนถูกรางวัลที่ 1 อะ 40 กว่าล้านน่ะ ใช้เวลาบ่ถึง 2 ปี เงินเบิดอะ ติดลบอีกต่างหากนะ พี่น้องคิดเอาว่า เนี่ย ใช้ง่ายบ่เงินนะ บ่ต้องเอาไกลครับ เอาไม้ผมนี่ใช้เนี่ย ใช้ภายในมื้อเดียวเบิดก็ยังได้นะครับ เงินมันใช้ง่ายครับ แต่มันหายาก ให้รู้ไว้ว่า จงหาเงินให้มันเก่ง แล้วก็ใช้เงินให้อย่างมัธยัสถ์และอดออมนะครับ อย่าใช้เงินแบบเงินบ่มีค่านะครับ มีอยู่เด้ ใช้เงินแบบเงินบ่มีค่า ใช้ไปใช้มาเบิดจ่อย อยากซื้อหยังก็ซื้อ โดยบ่คิด โดยบ่ไตร่ตรอง โดยบ่คำนึงว่าต้องเอาไปต่อยอดแบบจั่งใดนะครับ เนี่ยครับ เขาเรียกว่าความคิดหรือว่า mindset มันสำคัญในการใช้เงินใช้ทองอยู่เด้อครับผม ฝากเอาไว้แหน่เด้อ นี่ละพี่น้อง เฮ็ดมาได้ขนาดนี้แล้วก็สมควรที่จะดีใจนำเจ้าของเนาะ สมควรที่จะภูมิใจในงานที่ตัวเองทำ จะได้มากหรือน้อยก็มาจากน้ำพักน้ำแฮงของเฮาเอง บ่ต้องอายครับ เฮาบ่ได้ไปขอผู้ใดกิน บ่ต้องอายครับ เฮาบ่ได้ไปปล้นผู้ใดกินนะครับผม เฮาบ่ได้ไปนั่นไปนี่เขา บ่ได้ไปฉกชิงวิ่งราว บ่ได้ไปจี้ปล้นเขามานะครับ เฮาทำงานด้วยอาชีพสุจริต ทำงานแลกเงินมานะครับผม เฮาบ่ได้ไปคดไปโกง เฮาบ่ได้ไปทำสิ่งบ่ดีนะครับ สิ่งเหล่านี้ล่ะจะผลักดัน สิ่งเหล่านี้จะอุ้มชูของเฮาไปตลอดนะครับผม มั่นใจในความดีของเจ้าของนะครับ บ่ต้องไปหัวซามันดอก ผู้ใดจะเว้าจั่งใดก็ซ่างมันเถาะ ผู้ใดเฮ็ดกรรมจั่งใดก็ได้จั่งซั้นนะครับ กรรมคือการกระทำ กระทำดีก็เป็นกรรมดี กระทำบ่ดีก็เป็นกรรมบ่ดีนะครับผม ผลของกรรมยุติธรรมเสมอนะครับผม บ่ต้องห่วงครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นละ คนบนโลกใบนี้มักจะเกิดมาพร้อมสองอย่างนี้เสมอนะครับ ก็คือมีทั้งคนมักแล้วก็คนเกลียด นี่ละ ต้องรับให้ได้สองอย่างนี้ มีขาวก็มีดำ มีกลางเว็นก็ยังมีกลางคืนเนาะพี่น้อง มีสูงก็ต้องมีต่ำ เห็นบ่ สลับกันไปเบิดนั่นล่ะครับ เหรียญมันก็ยังมีสองด้าน นะครับผม บ่มีผู้ใดดอกที่ว่าเกิดมาแล้วมีแต่คำชมอย่างเดียว มันก็ต้องมีคำด่าปะปนกันไปนั่นล่ะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักเฮา บ่ต้องไปเครียด บ่ต้องไปโกรธอิหยังเขาดอกครับ บ่มักเฮา มันเป็นปัญหาของเขาครับ มันบ่แม่นปัญหาของเฮา มันเกลียดเฮาก็ซ่างแม่มันดอกครับ สบายใจโลดเฮานั่นน่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดให้เขาเกลียดได้ก็บ่ธรรมดาแล้วล่ะครับ เฮาต้องมีดีพอสมควรล่ะ มันจั่งเฮ็ดให้เขาแบบเป็นจุดๆหนึ่งของชีวิตของเขาได้นะครับ เขาต้องเว้าถึงเฮา แล้วก็เหมือนเหงาอะ เฮานี่คือคนสำคัญของเขานั่นล่ะ เขาค่อยจ่มหาเฮาได้ตลอดนะครับผม ซ่างมันเถาะ มันอยากเว้าก็ให้มันเว้าไปเนาะพี่น้อง ถ้ามันบ่เมื่อยปากให้มันเว้าไปโลด เป็นปกติของโลกใบนี้อยู่แล้วล่ะนะครับ บ่ได้มาใช้ชีวิตเพื่อจะแคร์ผู้ใดทั้งโลกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเขาว่านั่นล่ะ คนรักเป็นร้อย คนเกลียดเป็นล้าน ก็ซ่างแล้ว เพราะว่าคนเป็นล้านกูบ่รู้จักจักคนแหม <laughs> นี่แหล้วพี่น้อง มันก็ส่ำนี่แหละนั่นนะครับผม เอาส่ำนี้เนาะ เมื่อยบ่พี่น้อง กับปัญหาหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต เมื่อยบ่กับการใช้ชีวิต แล้วกะการหาเงิน การหาเงินยังว่ายากแล้ว ยังมาเมื่อยใจกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ต้องพบเจอในแต่ละวัน บางคนก็ได้ระบายออกมา บางคนก็แทบจะบ่ได้ระบายออกมา เพราะว่าเว้าไปมันก็ส่ำนั้นนะครับ นี่ล่ะพี่น้อง ซ่างมันเถาะ เฮาก็เริ่มเติบโตขึ้นมาแน่แล้ว สัญญาณที่บ่งบอกว่าเฮากำลังจะเติบโตขึ้น แล้วก็มีความสุขคือ ผู้ใดจะคิดบ่ดีกับเฮาก็บ่เป็นหยัง ก็ซ่างมัน ปล่อยมันไป เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของโลกไปแล้ว ใช้ชีวิตของเฮาไปก็พอแล้ว ผู้ใดจะคิดกับเฮาจั่งใดก็ซ่างมัน มันบ่แปลกดอกครับ ที่คนอื่นจะมาบงการชีวิตเฮา มันบ่แปลกดอกครับ ที่คนอื่นจะมาเจ้ากี้เจ้าการเฮา อยากให้เฮาเป็นจั่งซั้น อยากให้เฮาเป็นจั่งซี้ สังคมมันก็เป็นแบบนี้ล่ะครับพี่น้อง ถ้าเฮาเข้าใจสังคม ถ้าเฮาเข้าใจโลก เฮาก็จะบ่ทุกข์หลาย บางเทื่อเฮาก็ไปวิ่งตามโลกจนเกินไป เฮาก็อย่าให้โลกมาหมุนตามเฮาจนเกินไปเช่นเดียวกัน โลกก็เป็นของมันอยู่จั่งซั้นล่ะครับ มันก็หมุนเป็นปกติของมันอยู่จั่งซั้นล่ะ เฮาก็อย่าไปทุกข์ให้มันหลาย ทุกข์ของเฮามันเกิดจากไส ก็ให้ดับหม่องนั้น ทุกข์เกิดจากใจก็ให้ดับที่ใจนั่นล่ะ มันดับก็ดับบ่ยากดอกครับ เรื่องทุกข์เนี่ย เพราะว่าถ้าเฮาบ่คิดต่อซะแล้ว มันก็บ่ทุกข์หลาย ความทุกข์เกิดจากความคิดเป็นหลักเลยครับผม สังเกตเบิ่งเด้อ ความทุกข์เกิดจากความคิดเป็นหลักนะครับ บ่อยากทุกข์หลายก็อย่าไปคิดหลาย บ่อยากทุกข์หลายก็อย่าไปรู้หลาย บ่อยากทุกข์หลายก็ต้องเข้าใจธรรมชาติให้หลายๆ เช่นเดียวกันนะครับ จั่งใดก็ฝากเอาไว้แหน่เด้อ ซ่างหัวมันในบางเรื่องนะครับ เฮาจะสบายใจขึ้น อย่าไปพยายามอธิบายเรื่องเงินกับแฟน เพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้องเลือกแฟนเขาก่อนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้โตขึ้นไป น้องๆก็จะรู้เองว่า สิ่งที่สำคัญกว่าแฟนคือเงินและเวลานอน นี่เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง ผู้ใหญ่หลายๆคนที่โตมา กะมารู้ทีหลังว่าเงินสำคัญที่สุด เงิน เวลา นี่แหละครับสิ่งที่จะน้อยลงไป เพราะว่าการเติบโตเป็นผู้ใหญ่นั้น มันค่อนข้างจะเมื่อย โตมาแล้วก็ต้องมาใช้ชีวิต ชีวิตก็ต้องดำรงไปได้ด้วยปัจจัยสี่นะครับ ขาดบ่ได้ นั่นก็คือเงินนั่นเอง หาอิหยังที่หายากสุด หารักแท้ว่าหายากแล้ว หาเงินหายากกว่ารักแท้อีกเด้อพี่น้อง นี่ละ ให้เพิ่นโตมาก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็รู้ดอกว่า เงินสำคัญกว่าแฟนอีหลีเด้อพี่น้อง หาเงินให้มันเก่งๆ เดี๋ยวแฟนก็สิมาเองล่ะ บ่ต้องห่วงดอกเนาะ ฝากกันเอาไว้แน่